ถึงจะต้องอนุรักษ์ฟิล์ม ถ้าเราไม่อนุรักษ์เนี่ย หนังหลายๆเรื่องอะที่ยังไม่เก่ามากอะบางเรื่องน่าตกใจแบบ ยี่สิบสามสิบ ปีเนี่ยเราไม่มีโอกาสได้ดู ก็รู้สึกยินดีนะคะที่เข้ามาได้ได้มา ที่ได้รู้ว่ามีกิจกรรมนี้ แล้วก็จัดขึ้นมาโดยมากกว่ากำลังใจหรือว่าความความรู้สึกที่ว่ามีคนเข้าใจว่าพวกเรากำลังทำอะไรกันอยู่ แล้วก็เอ่อน้อยคือเราคิดว่าการที่จะมาดูหนังกลางแปลงร่วมกับคนอื่น เยอะๆ แล้วแถมจริงๆจะแซวว่านี่ก็คล้ายๆเมืองคานนะคะเพราะว่านอนดูเก้าอี้ชายหาดอะไรเงี้ยมันมันเป็นสิ่งที่เราว่ามันแตกต่างจากการที่แบบเราเอาซีดีเปิดดูที่บ้านก็อยากจะเชิญชวนมันเป็นอากาศดีจริงๆวันนี้ก็รู้สึกรู้สึกสบายมากแล้วก็อยากอยากให้คนมาดูกันเยอะๆ
ของคนที่ชอบเล่นเครื่องฉายภาพยนตร์ เดี๋ยวนี้คนในบ้านก็ซื้อเครื่องฉายหนังมาเล่นในบ้านแล้วนะครับ ไม่ดูดี ดีวีดีอย่างเดียวนะฮะแล้วก็อยากอนุรักษ์ ภาพยนตร์ไทยเก่าๆนะครับหนังจีนหนังฝรั่งอะไรก็ได้ฮะขอเป็นหนังเก่านะครับแล้วก็ ที่เรามาจัดงานเพราะคุณหมอเชิญมาร่วมกันเนี่ยเรามีภาคสดให้ด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้จะมี teaser ให้นิดหน่อยนะฮะเพื่ออนุรักษ์การพากย์สดภาพยนตร์เพราะเดี๋ยวนี้หนังกลางแปลง แทบจะสูญพันธุ์จากเมืองไทยและขณะเดียวกันเนี่ยการพากย์สด ต่างอำเภอต่างจังหวัดเนี่ยนะครับ แทบไม่มีให้เห็นอีกแล้วนะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ น่าเสียดายนะครับวันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีนะฮะก็จะได้ชมกันด้วยนะครับ เชิญพี่ปุ๊กฮะ
สวัสดีงานให้เกิดงานอย่างนี้ขึ้นเพราะอย่างที่คุณลิบอกครับผมก็มีความเชื่อมั่นว่าการที่คนไทยจะเห็นคุณค่าของการอนุรักษ์ภาพยนตร์ อนุรักษ์ฟิล์มเก่าเนี่ยเขาจะต้องได้เห็นฟิล์มเหล่านั้น แล้วการได้เห็นฟิล์มเหล่านั้นในบรรยากาศแบบ ที่ได้ฉาย บนจอภาพยนตร์เนี่ยมันมีโอกาสน้อยมากในปัจจุบันนะครับเพราะว่า หนังกลางแปลงมันแทบจะหมดละถ้าสมัยก่อนยิ่งยิ่งตามต่างจังหวัดเนี่ยพอมีหนังกลางแปลงฉายทีเนี่ยเขาเดินกันที บางบางบางที่นี่เดินกัน สองสาม ชั่วโมงเพื่อที่จะไปดูหนังแล้วการฉายหนังกลางแปลงมันก็มีมีเสน่ห์ของมันตรงที่ทีมพากย์ก็เลยชวนคุณแอดว่าเฮ้ยถ้าทำอย่างเงี้ยต้องมีการพากย์เสียงให้เห็นด้วยนะร่วมกับประชาชนทั่วไปเนี่ยมันได้อีกบรรยากาศหนึ่ง แล้วมันก็ควรที่จะเก็บให้มันเป็นสื่อที่ดูที่โรงภาพยนตร์กันต่อไปอันนี้เลยเป็นจุดที่เลยช่วยมาประสานงานต่างๆจัดให้ทั้งสองฝ่ายได้เจอกันหา มีดงมีเดียอะไรมา support เพื่อให้งานได้เป็นที่รู้จักแล้วก็ได้ได้แนะนำให้ทาง คุณหมอได้รู้จักกับคุณชลิดานะครับเพื่อที่จะ support ต่อไปก็รู้สึกดีใจครับที่ได้มีส่วนร่วมในงานนี้แล้วก็หวังว่างานนี้อย่างน้อย ถ้ามันทำให้เกิดคนรักหนังคนที่ชอบหนังคนที่ชอบเครื่องฉายหนังคนที่ชอบการฉายหนังกลางแปลงขึ้นมาอีกสักห้าคนสิบคนเนี่ยก็คิดว่ามันคงจะมีประโยชน์ ต่อวงการอุตสาหกรรมภาพยนตร์ต่อไปครับอันนั้นคือความตั้งใจของผมครับผม
รายการด้วยหนังคู่กรรมตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบหก ครับให้คุณนาถภูวนัยครับ ตอนนั้นผมยังเด็กๆ ผมก็ยังได้ชมนะครับ แล้วก็มาถึงรุ่นพี่เบิร์ด
ที่ดีที่สุดขอบคุณครับ
สุดท้ายก็ก็ฝาก พี่ๆน้องๆสื่อมวลชนนะครับก็ งานนี้ อยากจะให้มีประชาชนได้รู้จักได้มีโอกาสได้ดูภาพยนตร์ที่มีคุณค่านะครับ นะ มันมันมัน
หนึ่งสามหนึ่งสาม
มันเป็นมันเป็นประวัติศาสตร์จริงๆนะครับ มันเป็นประวัติศาสตร์จริงๆก็อยากจะให้ฝากประชาสัมพันธ์แล้วก็ ให้คนได้รู้ถ้าเผื่อเขารู้ว่ามีเนี่ยผมว่า เขาคงจะจะมีความสุขที่จะได้มาดูนะครับ
เข้างานนะครับ ถ้าเป็น ผู้ใหญ่นะครับ แล้วก็รวม เครื่องดื่มแอลกอฮอล์แก้วหนึ่งครับ จะเป็นเบียร์เป็นไวน์ครับ แล้วก็มี snack ครับ เป็นป๊อปคอร์นเฟรนช์ฟรายเลยนะครับ ราคา สามร้อยห้าสิบ บาทครับ ถ้าเด็กก็เป็นเครื่องดื่มเป็น soft drink นะครับ ราคา สองร้อยเก้าสิบ ครับ ถ้าเป็นวันศุกร์เสาร์ เราฉาย สอง เรื่องครับผม ก็ผู้ใหญ่ สี่ร้อยห้าสิบ เด็ก สามร้อยเก้าสิบ ครับ ครับผมขอบพระคุณมากๆเลยครับผม
ค่ะต้องขอขอบพระคุณทั้งสี่ท่านมากเลยนะคะที่ได้มาให้รายละเอียดเกี่ยวกับเทศกาลนะคะการฉายชมภาพยนตร์ไทยย้อนยุคริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาหรือ Movie on the Beach ในครั้งนี้ค่ะ
ครับลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญ เชิญท่านผู้เกียรติทุกท่านนะครับแล้วก็ท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะครับเชิญชมที่ภาพยนตร์นะครับอัศวินดาบกายสิทธิ์แล้วก็ มีการพากย์สดนะฮะ
วันนี้ ค่ะ
ครับผมทางด้านซ้ายมือของทุกท่านเลยนะครับผมเชิญเรียนเชิญครับผม
ค่ะแล้ว
ห้า สี่ สาม สอง
ค่ะและตอนนี้นะคะเราอยู่กับผู้ก่อตั้งเว็บไซต์ thaicine ดอท คอม ค่ะคุณนิธิวิทย์นะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะอยากจะทราบเกี่ยวกับเว็บไซต์นิดนึงค่ะว่ากิจกรรมตอนนี้เกี่ยวกับงานวันนี้
อ๋อเกี่ยวกับของเรานี่มันเป็นเว็บไซต์เกี่ยวกับดูภาพยนตร์ที่สถานที่ก็ชอบดูหนังที่มาเที่ยว
ค่ะ
ก็ก่อตั้งขึ้นมาประมาณหกปีแล้ว
แล้วแล้ววันนี้ที่ที่จัดอะไรร่วมกับงานในวันนี้
งานนี้งานใช่ไหมพอดีได้รับเชิญจาก
ค่ะ
ท่านประธานงาน
ค่ะ
คุณหมอพิชัยนะแล้วก็พี่ปุ๊กชวนมาพี่ปุ๊กทำงานผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องไอ้โฟนนี้ ให้มาเพราะว่าอยากเป็นการอนุรักษ์นะฮะปีนี้ก็พอดีในหลวงของเราก็ครบ แปดสิบสี่พรรษาแล้วแล้วก็ครบรอบ ยี่สิบห้า ปีงานด้วยครบรอบ หกปีของเว็บไซต์
ค่ะ
thaicine ดอท คอม แล้วก็ People Radio สถานีวิทยุของเราด้วย
อ๋อ ค่ะ ก็เลยเป็นจังหวะเหมาะมากที่
ผมอยากจะให้อยู่ตรง
ค่ะ แล้วสมาชิกอ่าเพื่อเชิญชวนสมาชิกในเว็บไซต์หรือว่า
เอ่อเว็บไซต์แล้วก็บุคคลทั่วไปด้วยสมาชิกเว็บไซต์
ค่ะ
thaicine เราก็มีประมาณสามสี่พันคน
อืม
แล้วก็มีบุคคลทั่วไปที่เข้ามาชมด้วย
ค่ะ
ที่อยากอนุรักษ์
มี ค่ะมีอะไรจะฝากถึงงานในวันนี้กับสมาชิกที่จะได้ชม thaicine ดอท คอม แล้วก็สมาชิกที่กำลังดูอยู่ด้วย
อ๋ออยากให้มาร่วมงานนี้นะครับเพราะงานนี้มีการพากย์สดด้วยนะ อ่าซึ่งเราหาดูหนังที่จะใช้คนมาพากย์สดๆนี่หาดูยากมากซึ่งว่าเป็นสิ่งในฟิล์มรู้สึกวันที่ สิบแปด สิบเก้า จะมีมีการพากย์สดอยากให้มาดูกันแล้วก็เป็นหนังไทยดีๆทั้งนั้นเลยที่น่าดูหนังย้อนยุคนะฮะ
ค่ะและยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะคุณนิธิวิทย์นะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณครับ
เข้าเข้า
สบายๆนะไม่ต้องรีบ
ต่อจากนี้ขอเชิญท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านติดตามชมภาพยนตร์จีนกำลัง
ค่ะและตอนนี้นะคะน้ำฝนก็อยู่กับคุณนันทกว้างนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ภายในเรื่อง
ค่ะอยากจะให้คุณนันทกว้างช่วยวิจารณ์การจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ
อรุณ อัศวินดาบกายสิทธิ์
จริงๆจะเห็นว่าช่วง
นำแสดงโดยมิตรชัยบัญชาเอกหมายเลขหนึ่งของเมืองไทย
สี่ห้าเดือนที่ผ่านมาเนี่ย เทรนด์ของหนังกลางแปลงมันเริ่มกลับมานะครับเทศกาลหนังเมืองกาญ
และกวางหลิงดาราสาวจากฮ่องกง
ราชบุรีเขาใหญ่
รับบทนางเอกเฉียนเย่
ที่มีคอนเสิร์ต Big Mountain เนี่ยก็ยังเป็นหนังกลางแปลงไปเป็นส่วนประกอบ
อะไรรับบทลู่หุยมีดบินผีเห็นคราบผู้
แล้วก็มาถึงงานนี้ที่โรงแรมแม่น้ำซึ่งเป็นงานที่ใหญ่สุด นะครับนั่นแสดงว่าผู้คนเนี่ยเริ่มเบื่อกับสิ่งที่เป็นนวัตกรรมใหม่เกินไปสุดเกินไป
ท้าประลองเชิง นางพระเห็น
เขารู้สึกว่าบางทีการที่เขา ได้มีโอกาสพบเจอหรือแชร์เรื่องของบรรยากาศหนังกลางแปลงเนี่ย
อรุณพร้อม
มันทำให้เขาเนี่ยพาตัวเองกลับไปพบกับ
กวางหลิงดาราฮ่องกงจากชอบราเดอร์รับบทนางเอกเทียนเย่ดาราดาร้ายรับบทลู่หุยมีดบินผีเห็นครับ
เรื่องราวที่มันสวยงามบางอย่างในในวัยเด็ก ดังนั้นจะบอกว่า หนังกลางแปลงควรจะเป็นหนังที่
ผู้ใคร่การค้าประลองยุทธ
ไม่จำเป็นต้องทำเป็นธุรกิจ business
ซือจังเถียน ดารา ชอบราเดอร์
เก็บตังค์ตลอดเวลาอะไรเงี้ยแต่ควรจะทำเป็น
ซึ่งเป็นดาราอาวุโส รับบท เจ้าบ้านตระกูลเหอจอมโกงจอมเล่ห์เหลี่ยม
อีเวนต์เฉพาะ หมายความว่า
ซุยถังรับบท
ทุกๆสามเดือนมันควรจะมีงานแบบนี้เกิดขึ้นที่ไหน
เจ้าสำนัก โจรลมกล
หรือว่าทุกๆเดือนธันวาคมเนี่ยมันควรจะมีงานหนังกลางแปลงจัดเป็น festival เลยที่ไหนดีสวนลุมได้ไหม หรือว่าที่โรงแรมแม่น้ำหรือว่าที่ต่างจังหวัดแต่ว่า
ที่บ้านตระกูลเหอ
ทำขึ้นมาเหมือนคอนเสิร์ตแจ๊สที่หัวหินนะครับแต่ว่าให้มีความต่อ
เราสาธิตแสงสีเสียงและก็การพากย์สดให้ท่านได้ชมนะครับจะได้ชมจริงวันที่สิบแปดและสิบเก้าที่จะถึงนี้นะครับ
ความสำคัญเนี่ยต้องมีความต่อเนื่องก่อน เพื่ออะไรเพื่อให้คนรู้สึกได้ว่าเขาสามารถจะตามหนังกลางแปลงได้ที่ไหน มีหลักให้เขาจับได้แต่การกลับมาหนังกลางแปลงเนี่ย ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่เป็นสิ่งที่ดี อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ คนที่มีส่วนไม่ว่าจะคนทางเว็บไซต์ค่ายหนังก็อย่าหวงหนัง
ค่ะ
นะครับหรือว่าคนที่มีธุรกิจ ขนาดกลางเนี่ยก้าวเข้ามามีบทบาทในการที่จะจัดหนังกลางแปลง
รายงานท่านเหอะมีเรื่องอะไรด้านตะวันตกเฉียงออกเป็นคนกรุงออกไปมาแล้วครับ
เขาบอกว่าหนังกลางแปลงนี้เอ่อการที่จะจัดกิจกรรมอะไรที่มันต่อเนื่องไม่จำเป็นต้องเป็นคอนเสิร์ตหรือว่าเป็นเกี่ยวกับดนตรีไปซะทั้งหมดใช่ไหมคะเราสามารถนำหนังกลางแปลงมาประยุกต์มาทำเป็นกิจกรรมได้เหมือนกัน
เฮ้ย หักนิ้วเลยนี่ว่า ตกตัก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 
ใช่คือตอนนี้ว่าถ้าทำอีเวนต์ on ground เนี่ยมันมักจะมีแค่คอนเสิร์ตกับฟุตบอล
เฮ้ ย
ใช่
ขอรายงานอูเชิงนำคนบุกทางด้านถนนโตกหได้ครับ
ฟุตบอลก็ทูถ่ายทอดคอนเสิร์ตนี่ก็เยอะมากแต่ว่า หนังเนี่ยหรือว่าหนังกลางแปลงเนี่ยมันยังไม่มีใครจัดเลย
ข้าศึกมาที่บ้านมีกำลังสามร้อยกว่าคนครับ
แล้วคนที่มาจัดมันเนี่ยก็
และทางเจ้าเป็นไงบ้างครับลุงข้ามาไปตามไว้ครับครับเฮ้ย
ก็มือแตะๆเอาไว้ ทำสองวันเลิกทำแค่ปีเดียวแล้วก็เลิกไป
ถนนตกไม่ต้องพูดท่าเรียนสิวะเฮ้ย
เราก็เลยหวังว่า
เฮ้ยเครียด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 
มันจะดีไหมที่นอกจากฟุตบอลและดนตรี
อืมเครียดครับ
ซึ่งมีอ่ะดีอยู่แล้วเนี่ยมันจะมีหนังกลางแปลงเพิ่มเข้ามาด้วย
เฮ้ย หลีตู้จือส่งข่าวมาบ้างหรือเปล่าไหมครับ
แล้วถ้ามันมีหนังกลางแปลงเข้ามาจริงๆผมให้สัญญาว่า
นายท่าน ข้าคิดว่าหลีตู้จืออาจจะเสียท่าเมื่อมันกลางทางก็ได้
จะไปนั่งดูเป็นเพื่อน ทุกๆปี
ท่านเศรษฐีคงจะรับจดหมายจากเรา
แต่ว่าไม่ต้องมาเอาใจนะครับ คือไปนั่งดูแบบชาวบ้านเอาหนังสือพิมพ์ไปไปกำเพราะตัวเองนี่ก็เติบโตมากับหนังกลางแปลงยุคชอว์บราเดอร์
เฮ้ย
ยุคปลายเจ็ดสิบ ยุคต้นแปดสิบนะครับ อยากให้มีหนังกลางแปลง
เอาไงดีครับนายท่าน
จัดทุกปีก่อน
เฮ้ย
แต่ที่ไหนก็ได้
เฮ้ย
นะครับ
งั้นอีกสักหน่อยนี้เราอาจจะได้ชมเทศกาลหนังกลางแปลงที่เขาใหญ่อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ยิ่งคิดยิ่งเครียดโอ้ยผมยิ่งโลกอยู่ทุกวัน โอ้ย
ใช่คือใครจะไปรู้ว่าตั้งแต่คอนเสิร์ตแล้วเนี่ย
หักนิ้วจนไม่มีนิ้วจะให้